สวัสดีครับ ผมนายสมจิต ทับทิมขาว อดีตกำนันตำบลวัดดาว เป็น smart barber และก็เป็นประธานกลุ่มนาแปลงใหญ่ของอำเภอ Bangplama ครับผมทำนาอยู่ เจ็ดสิบห้า ไร่ในพื้นที่ของตำบลวัดดาว นะครับ ก็ในการทำนาก็จะมีการลดต้นทุนการผลิต นะครับ ในการในเรื่องของในช่วงนี้นะครับเนื่องจากราคาข้าวตกต่ำนะครับเกษตรกรจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะผมเองเนี่ยนะก่อนจะทำนาเนี่ยผมก็จะลดต้นทุนการผลิตครับจากการทำนาผมก็ลดสามอย่างนะครับ ลดปุ๋ย ลดยา ลดพันธุ์ข้าวนะครับ ถ้าหากลดสามอย่างนี้นะนะครับ ก็ถือว่า ลดได้ส่วนหนึ่งนะครับ การลดปุ๋ยนะก่อนจะเริ่มลงมือทำนานะครับ ก็เอาดินไปตรวจ ค่าของดินก่อนนะเราจะได้รู้ว่านาเรานะต้องการแร่ธาตุอะไร นะครับ บางบางแร่ธาตุนั้นก็อาจจะ พืชอาจข้าวเราอาจจะไม่ต้องการ เราต้องการเดินสำรวจในเรื่องของ ค่าของดินก่อน นะครับ แล้วก็ในช่วงหว่านเราก็จะดูในเรื่องของ พันธุ์ข้าวนะพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ พันธุ์ข้าวที่ทางโรงสีต้องการ นะครับ ในส่วนของยาก็เช่นเดียวกันครับ ส่วนมากก็จะใช้ใน เคมีก็ใช้บ้างแต่นิดหน่อยนะถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้ นะครับ ส่วนมากก็ใช้พวกชีวภาพน้ำหมักประมาณนี้ครับ การลดแล้วจะมีการเพิ่มวัตถุอินทรีย์ให้กับดินนะครับ โดยการที่ไม่เผาฟางนะครับอัดฟางไปขายนะครับ แล้วก็ทำจุลินทรีย์ นะครับ เพื่อย่อยสลายฟาง แล้วก็อินทรีย์ ช่วยในการ ทำผลผลิตในช่วงถัดไป ข้อดีของการย่อยสลายฟางนะครับถือว่าเป็นข้อดีนะครับ เดิมจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อเท่าไหร่ดอกไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ พอมาทำด้วยกับมือเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าการย่อยสลายฟางเนี่ยมันมีมันมีคุณค่ามากนะครับ เพราะมันเพิ่มจุลินทรีย์กับดินข้าวก็งามด้วยนะครับและตอนนี้นะครับ ทุกแปลงผมก็จะใช้น้ำหมักการย่อยสลายฟางอันนี้นะฮะที่ช่วยในเรื่องการประหยัดปุ๋ยได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าข้าวงาม ในการทำนานะครับของผมก็จะมีรถแทรกเตอร์นะครับในการเตรียมดิน นะครับ แล้วก็ในช่วงระยะข้าวขึ้นขึ้นแล้วก็จะใช้โดรนในพื้นที่ซึ่งโดรนเนี่ยเป็นของสมาชิกของนาแปลงใหญ่ด้วยนะครับ ก็ใช้นะครับ ในส่วนการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ใช้ รถเกี่ยวในพื้นที่ซึ่งเป็นสมาชิก นาแปลงใหญ่เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็กระจายรายได้ให้กับชุมชนของตำบลดาว และก็ในกลุ่มของเราด้วยครับ ก็มีหน้าที่ในเรื่องของอาไปประชุมระดับอำเภอระดับจังหวัดนะครับ แล้วก็เอาแนวความรู้แนวความคิดของแต่ละอำเภอของจังหวัดเนี่ยเอามาพูดคุยกับเกษตรกรในพื้นที่ในตำบลของเราในกลุ่มของเรานะครับ เพื่อในการพัฒนาข้าวในการพัฒนา พื้นที่ให้ดีขึ้นครับ